โอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ PPJ x2 นี่ครับผม แต่วันนี้นี่ครับผมผมจะมาแปลกหน่อยครับว่าผมจะมาแนวแบบแนวสปอยหนังนะครับผมก็ เอ่ออยากหาแนวอะไรแบบใหม่ๆทำดูนะครับผมก็ เอ่ออาจจะมีสปอยผิดสปอยถูกบ้างนะครับผมตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผมกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า โคตรไอ้เข้เอ้ยผจญภัยดิ <laughs> ผจญภัยกับไอ้เข้ ผจญภัยจระเข้ยักษ์เออนะเปล่า <laughs> ลืมยันชื่อเรื่องนะครับผมโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมฉากแรกมานะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่กำลังเขี่ยแมลงเล่นอยู่นะครับผมเธอคนนี้ชื่อว่า ดีเอลีนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าครอบครัวของลีนี่กำลัง จะไปออกทริปนะครับผมไปเที่ยวนะครับผมก็อำลากับแม่ของพวกเขานะครับผม เนี่ยครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับฉากนี้นะครับก็หลังจากที่พวกเขากำลัง เอ่อเดินทางนะครับผมผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อว่าเกรซนะครับผมส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอดัมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับพวกเขาก็ไปออกทริปแบบอยากดูแบบจระเข้อะไรอะไรแบบนี้นะครับผมแบบให้ดูเขาให้อาหารจระเข้อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม ก็หลังจากนะครับผมที่พวกเขานะครับไปดูแบบเขาให้อาหารจระเข้ไปดูจระเข้อะไรแบบนี้นั่นแหละเออ ก็ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่งครับยามกลางคืนยามแลงนั่นแหละก็ตัดมาที่พวกเขานั่นแหละครับสามคน เออ เกรซเนี่ยก็ได้ถามลีนะครับผมว่าลีเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนดีก็คือแบบแบบยังไงอะประชุมก่อนนะครับผมว่าจะไปที่ไหนดีแต่ลีบอกว่าลีเลือกแล้วนะครับผมลีเลยยื่นสมุดให้เอ่ออดัมนะครับผมสมุดแบบนักท่องเที่ยวนะครับผม
ไม่ใช่ข้อเสนอนะแต่
ก็หลังจากนั้นนะครับผมที่อดัมนะครับผมได้เลือกแล้วนะครับผมว่าจะไปที่ไหนก็อดัมเลือกที่จะไปแบบตกปลาเนี่ยผมชิวๆแบบแถวแถวป่าชายลงชายเลนอะไรแบบนี้นะครับผมก็
ผมเข้าไปเหนื่อย
ตัดมาตอนเช้าอีกรอบครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับพวกเขาก็เดินทางไปที่สถานที่แบบตกปลากันนะครับผมก็ พวกเขาเดินเข้ามานะครับผมก็เดินเข้ามาถึงก็ไม่เห็นคนข้างในครับผมผู้ชายคนนี้นะครับผมเขาชื่อว่าจิมนะครับผม ซึ่งพวกเขาสามคนนะครับผมก็คือ เออไอ้ดำไอ้เกรซแล้วก็ไอ้ลีนะครับผมมาหาคนที่ชื่อแบร์รี่นะครับผมแต่แบร์รี่ไม่อยู่นะครับผมก็เลยได้ไอ้จิมไปแทนนะซึ่งพวกเขานะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะครับก็ตกปลาลงเรือนะครับผมไปตกปลานะครับผมชิวๆนะครับก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับฉากนี้ก็แบบดูแบบบรรยากาศชมวิวนะครับผมหรือว่าชมนมนะครับไม่ใช่ละโอเคนะครับผมหลังจากที่พวกเขาตกปลาอยู่ดีนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวอะไรบางอย่างนะครับมาชนเรือนะครับผม ด้วยความที่เอ่อไอ้จิมมันสงสัยนะครับมันก็เลยแหงนหน้าไปดูนะครับผม และหลังจากที่มันแหงนหน้าไปดูนะครับไอ้จิมของเรานะครับก็เอ่อตักขึ้นมานะครับผมเออเขาเรียกว่าสวิงครับเปล่าสวิงตักขึ้นมานะครับผมแล้วปรากฏว่ามันเป็นแค่ถังนะครับผมถังอะไรบางอย่างเนี่ยกระปงกระป๋องนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับพวกเขาก็พากันไปแบบตกปลากันชิวๆเนี่ยครับผมก็ไม่มีอะไรแต่ครั้งนี้ครับผม หญิงหญิงลีของเรานะครับผมก็ได้เหลือกไปเห็นตัวอะไรบางอย่างนะครับผมที่แบบกำลังว่ายมาอะไรแบบนี้เปล่ามันก็เลยเรียกเอ่อเกรซเนี่ยหันมาดูด้วยนะครับผมและหลังจากนั้นหลังจากที่เรือคว่ำนะครับผมไอ้อดัมเนี่ยผมก็บอกว่าจระเข้นะครับผมมันก็เลย ให้เกรซเนี่ยรีบปีนเอ่อขึ้นต้นไม้ไปก่อนนะครับผมส่วน ลีนะครับผมเธอดูเหมือนว่าหลิงหญิงลีของเราเนี่ยครับผมจะเอ่อติดอยู่ใต้ท้องเรือนะครับผมแต่ว่าหญิงลีของเรานะครับผมก็รอดมาได้นะครับผมแล้วก็ปีนขึ้น บนเรือนะครับผมเขาว่าเรือมันตอนนี้เรือมันคว่ำนะครับผมเกือบพูดคว่ำแล้วกู <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมเกสนะครับผมก็ได้เหลือกไปเห็นเชือกนะครับผมก็เลยเอ่อจะให้เอ่อลีเนี่ยผมเชือกมาให้อดัมนะครับผมเพื่อให้อดัมเนี่ยผมจะดึงเกรซเข้ามาใกล้ๆนะครับผมโยนครั้งแรกเนี่ยครับผมก็
โยน ซึ่ง
<laughs> โยนไม่ได้นะครับผมโยนไม่ถึงนะครับโยนครั้งที่สองนะครับก็ได้นะครับผมแต่ว่าเรือเนี่ยดูเหมือนเป็นเรือเหล็กนะครับผมดูเหมือนว่าจะเป็นเรือเหล็กนะครับก็เลยแบบดึงยากนิดหน่อยนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ลีของเรานะครับผมว่ายน้ำมานะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับลีมันไม่ยอมอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเป็นกูก็ไม่ยอมเอาดีไอ้สัส แต่มันก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมแล้วดูเหมือนว่าหญิงลีของเราเนี่ยจะได้ เอ่อรับแผลนะครับผมที่ข้อเท้านะครับผมหรือว่าส้นเท้าหรือเรียกสั้นๆว่าส้นตีนนั่นแหละครับ และหลังจากนั้นนะครับพวกเขาสามคนก็คิดหาวิธีที่จะเอาตัวรอดนะครับผมซึ่งอดัมนะนะครับผมก็เสนอตัว ที่จะเป็นคนไปพลิกเรือนะครับผมไป เอ่อพลิกเรือขึ้นนั่นแหละเออเพราะว่าเรือมันคว่ำอยู่นะครับผมก็ หลังจากที่อดัมนะครับผมกำลังพยายามนะครับผมที่จะเอ่อพลิกเรือนะครับผมแต่ว่ามันก็พลิกไม่ได้นะครับผมไอ้อดัมของเราเนี่ยครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องนะครับผมเข้าไปใต้เรือนะครับผมเพื่อพลิกนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผม ก็เรือก็สั่นนะครับผมพวกที่อยู่ด้านบนนะครับผมก็คือหญิงลีแล้วก็เออไอ้เกสของเรานะครับผมก็ตกใจนะครับผมเพราะว่าเออนึกว่าไอ้อดัมเนี่ยโดนจระเข้กินนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าไอ้อดัมเนี่ยมันพลิกจุดเรือขึ้นมานะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับผมทุกคนก็ตกใจนะผมนึกว่าไอ้อดัมตายนะครับผมแต่ที่ไหนได้นะครับผม พี่อดัมของเราเนี่ยผมก็รอดนะครับผมแต่ ทุกคนก็ดีใจไม่เท่าไหร่ครับไอ้ไอ้อดัมของเรานะครับผมโดนจระเข้งาบไปแดกแล้วครับผม ก็ทั้งสองสาวก็เสียใจนะครับผมโดยเฉพาะเกสนะครับผมเขาว่าผัวมันตายเนาะก็ก็ก็อย่างนั้นเลยครับก็อย่างว่าเลยเออแล้วก็โชว์หน้าพี่เคแป๊บเดียวเนี่ยครับผมก็หายแล้วแล้วก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนครับเออไอ้อดัมก็โดนกินนะ ก็ตอนวันที่ตอนเช้านะครับผมก็ดูหญิงเกรซของเราเนี่ยครับผมจะโดนแบบไม่ได้โดนเนี่ยแบบสติหลุดไปแล้วนะครับผมก็พูดอะไรก็ไม่รู้งำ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 อยู่นั่นแหละครับผมก็ ธรรมดาเนาะคนเสียผัวไปก็ธรรมดาครับผม <laughs> คือในหนังมันไม่ได้พูดแบบนี้ผมผมพูดนะ <laughs> และหลังจากนั้นนะครับผมหญิงลีนะครับผมแล้วก็เอ่อไอไอเกสนะครับผมก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่ผมจะเรียกไอ้ทำไมก็ตกลงว่าจะปีนต้นไม้นะครับผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็ สิ่งที่ผมตกใจที่สุดคือไอ้เหี้ยแม่งสวดมนต์ไล่จระเข้นะครับผม ก็ดีนะครับผมฟังเอาไม่เชื่อ
จระเข้ ไปซะ แกจะต้องไป ไปให้ไกลๆกับ
และหลังจากนั้นนะครับผมสองสาวก็ได้เดินข้ามแม่น้ำครับผมแต่ ไม่รู้นะครับผมว่าเป็นอะไรนะครับแม่งสวดมนต์ไล่จระเข้หรือว่าสวดมนต์อัญเชิญมันมานะครับผมเพราะว่าเดินอยู่ดีๆครับผมเรียบร้อยครับผมแม่งจังๆเลยครับต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นเหรอเหรอนั่นเหรอ เชี่ยแม่งว่ายหนีเสียสัตว์แต่ว่าหญิงเกรซของเราเนี่ยครับผมโดนงาบไปที่ขานะครับก็โดนหมุนติ้วๆติ้วๆก็น่าสนุกนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปได้นะครับผมก็เฮียอะไรไอสัตว์ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ ไอ้เกรซเวยแม่งรอดครับผมรอดเฉยเลย แต่ว่าก็ได้แผลมาค่อนข้าง สารสาหัสนะครับผมก็นั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับผมหญิงหญิงเกสนะครับผมเอ้ยหญิงลีดิหญิงลีของเราเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงเรือนะครับผมก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับผมแต่ว่าเรือก็เรือลำนั้นอะที่ขี่ผ่านมาก็ไม่ได้ยินนะครับผมก็ เป็นแบบโอกาสแบบน่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าเป็นแค่โอกาสเดียวนะครับผมที่จะรอดนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับผมหญิงดีลีของเรานะครับผมก็ได้เหลือกตาไปเห็นนะครับผมเรือนะครับผมที่ไอ้อดัมมันเสียชีพนะครับผมเพื่อพลิกเรือนะครับผมหลังจากนั้นก็โดนแดกไปตามระเบียบนะครับผมโอเคก็หลังจากนั้นนะครับหลังเออไม่ใช่ <laughs> หลังอะไรเล่า ก็หลังจากนั้นนะ เอ่อหญิงลีของเรานะครับผมก็กลับมาบอกพี่เกสของมันนะครับผมว่า เนี่ยตอนหล่อนฉันจะรอดแล้วนะทองฉันไปช่วยเธอเองนะอีดอก <laughs> คือไอลีมันไม่ได้พูดแบบนี้นะผมพูดเล่นนะครับผมผมพูดเองเนี่ยเออแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมไอลีของเรานะครับก็เดินข้ามน้ำไปอย่างปลอดภัยครับแต่ปลอดภัยไม่ทันไรครับผมเดินไปหาเรือไม่ทันไร ไอพี่เย็ดเข้ของเราครับตามมาครับอีเหี้ยแม่งตามมาไม่ทันไรครับพี่ลีของเราครับเพิ่งจะขึ้นเรือได้ไม่ทันไรต้องลงน้ำไปอีกรอบครับผมนี่ครับหน้าพี่เหี้ยของเราเออไม่ใช่พี่เข้ของเรานะครับพี่ลีก็ตกใจครับดูหน้าพี่ลีครับจังหวะนี้โคตรเหี้ยเลยสัตว์ใครเป็นคนแคปรูปมาเนี่ยหลังจากนั้นพี่ลีของเราไม่มีทางเลือกนะครับผมก็ต้องลงน้ำไปตามระเบียบครับผมแต่ครั้งนี้ครับผมไอ้เข้แม่งตามมาครับผมแล้วก็กัดพี่ลีไปครับกัดหญิงลีของเราไปนะครับผมแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนไอ้เกตนะครับผมก็ภาพหลังจากนั้นภาพมันก็ตัดนะครับผมก็ ไม่ตายอยู่ดีนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับผมหญิงลีของเรานะครับผมก็ฟื้นขึ้นมาครับผมแม่งไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ก็หลังจากที่เพราะว่าตัวเองไม่ตายนะครับผมก็หญิงลีก็หันซ้ายหันขวาครับผมแล้วก็ เจอศพของไอ้จิมเนี่ยครับผมก็ไอ้จิมก็เป็นคนแบบเหมือนคนดูแลนะแถม เอ่อนิ้วพี่ลีหญิงลีของเราก็หักนะครับผมจังหวะนี้เรียกไม่ถูกแล้วจะเรียกเรียกเรียกหญิงหรือเรียกลีไอ้พี่ดีนะครับผมเออลิ้นไม่พันกันแล้วพูดยากว่ะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมพี่ลีของเราเนี่ยผมก็ได้ทำการโดปืนของพี่จิมมานะครับผมก็ลองยิงดูคือปืนไม่ออกนะครับผมหน้าดินปืนน่าจะเปียกนะครับผมนี่ยิงไม่ออกสักทีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมพี่ลีของเรานะครับก็เลยเอาปืนไปล้างครับเพื่อกันว่าเออเพื่อเออเออเออวัดคือผมยังงงเลยขนาดสปอยอยู่ยังงงเลยเนี่ย เออนะ เออดินปืนมันเปียกพอน้ำแม่งเอาไปล้างครับผมและทีนี้ พี่ลีของเราครับไปโดปืนเขายังไม่พอครับไปโดแขนพี่จิมเรามาอีกครับผมจังหวะนี้ก็ อย่างอย่างว่าเลยครับผมก็ล่อจระเข้มาเผื่อยิงนะครับแต่จระเข้เจ้ากรรมครับผมแม่งโผล่มาจากข้างหลังครับหญิงลีแล้วก็ตกใจนะครับผมก็วิ่งลงน้ำครับผมไปตามระเบียบครับ
ไม่รอดครับผมจังหวะนี้
ก็นั่นแหละครับผมแต่รอบนี้คือมีปืนนะแต่ปืนไม่ยิงไม่ออกครับผมไม่มีทางเลือกครับผมก็เลยต้อง ลงน้ำไปนะครับผมสุดยอดนะครับผมสุดยอดลงน้ำไอ้เหี้ยสงสารมึงเหลือเกินหญิงลีหลังจากนั้นนะครับผมหญิงลีนะครับผมก็โดนไอ้เข้งับแขนข้างที่มีปืนอยู่นะครับหญิงลีก็พยายามยิงนะครับผมอยู่สองสามครั้งหลังจากนั้นก็ และสุดท้ายนะครับผมหนังจบยังไงนะครับก็จบด้วยการที่หญิงลีนะครับผมเอ่อเดินกลับไปหาพี่มานะครับผมแล้วเพราะว่าพี่ของหญิงลีตายเพราะพิษบาดแผลนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับผมและหญิงลีนะครับผมก็ได้ทำการพายเรือออกไปนะครับผมแล้วภาพก็ หันกล้องนะครับผมไปเอ่อมองปลานะครับผมครั้งสุดท้ายแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนี่ก็เป็น เอ่อการสปอยครั้งแรกของผมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเมื่อกี้ด้วยแล้วกูจะพูดสอง